สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็มาเดิน มาเดินจะว่าเดินเล่นเดินออกกำลังกายเดินมาดูว่าเริ่มรกแล้วนะคะ ที่ไถไว้เตียนเตียนเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มรกนะคะ กับบรรยากาศในยามเย็นๆนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีแล้วนะคะ ก็จะได้บรรยากาศสดชื่นสดชื่นแบบนี้ แต่ลมไม่ค่อยพัดนะคะ แต่อากาศก็ยังสดชื่นดี พื้นดินก็ไม่ถึงกับชุ่มแฉะนะคะ แต่ก็มีความชื้นพอสมควร เรียกว่าปลูกต้นไม้และไม่ตายนะคะ ก็มีธุระเยอะๆหลายๆวัน สองสามวันมานี้ เป็นธุระของชาวบ้านนะคะ ไม่ใช่ธุระของบ้านไร่วังพยอมเอง เขาขอมาเราก็จัดไป เขาขอมาแล้วก็จัดไปนะคะ ก็เลยงานของตัวเองก็จะไม่ได้อะไรเลย ก็เดี๋ยว <coughs> ยังเหลือวันอังคารหน้านะคะ วันอังคารหน้าหลังเข้าพรรษาเรียบร้อยแล้ว หยุดชดเชยแล้วนะคะ <coughs> ก็จะต้องพาคนงานไปที่สำนักงานอัยการที่ศาลากลางจังหวัดนะคะ อีกรอบหนึ่ง และทีนี้เราก็คงจะลุยงานของเราได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะค่อยๆถางไป วันละวาวันละคืบก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำนะคะ นี่ <coughs> ตอนนี้เสียงก็ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะเมื่อเช้านี้ฝนก็ยังลงเม็ด <coughs> อยากรู้ว่าตัวอะไรกินใบมะกอกฝรั่งหมดเลยนะคะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแมงเต่าแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ย เขาเกาะเป็นพวงเลยอะ่ะ เนี่ยค่ะ ใช่ไหมคะ เนี่ย เขากินหมดเลย น่าจะใช่นะคะ มีทุกต้น มีทุกยอดเลย นี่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  บินแวบแวบไปเลยนะคะ เสียงก็เลยจะหายหายไปนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่บ้านไร่วังพยอมได้หยอดไปเมื่อวันก่อนนะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ เริ่มขึ้นประปรายก็จะมีสับปะรดมาแจมนิดหน่อยนะคะ หัวจุกหัวจุกนี่ค่ะ ถั่วก็จะหยอดได้ไม่ได้สิบกว่าหลุมเองนะคะ ตอนหนึ่งซอง เป็นถั่วเนื้อปกติทั่วไป ตรงนี้ก็ว่าจะซื้อมาหยอดใหม่ นึกไปนึกมาหยอดมากไป เดี๋ยวกินไม่ทันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบ เริ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่ตรงนี้ยังรกอยู่เลยนะคะ ปลูกไม้ไว้ก็คงจะตายหมดแล้ว เดี๋ยวต้อง มาปลูกทางใหม่แล้วก็ปลูกใหม่นะคะ นี่ อันนี้ต้น น่าจะไม่ตายเนาะ น่าจะรอดแล้วแหละ เป็นต้นมะลินะคะ ต้นก็ราคาแพงแพง อันนี้เป็นต้นเกาลัดนะคะ เป็นเกาลัดไทย ที่เอาออกมาปลูกข้างนอก อันนี้ก็อยู่ในร่ม ก็ไม่รู้จะเอาใครออกดี ส่วนอันนี้ จะปลูกชะอม ชะอมยังไม่ยอมมาส่งให้นะคะ นึกไปนึกมาเดี๋ยวสั่งยกเลิกซะก็หมดเรื่องกัน วันนี้พาชมเดินบรรยากาศหน้าบ้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดลงนะคะ ก็อยากจะเดินออกกำลังสักนิดนึง จะเดินออกกำลังเช้าเย็น แต่ตอนนี้ เริ่มรกอีกแล้วนะคะ จะต้องตัดหญ้าก่อนเพราะจะได้เดินเช้าเย็นได้นะคะ ตอนนี้น้องชิมินะคะ เป็นแมว น้องชิมิ ตอนบ้านพยอมกลับมาก็ยังอยู่นะคะ เขาก็จะมานอนตักทุกวันทุกคืน แล้วก็วันวันที่เขาจะหายไป เขาก็มานอนตัก มากอดแขนมานอนหนุนแขน พอเช้าขึ้นมาหายไปแล้วบาลังพยอมก็ไม่แน่ใจว่างูเหลือมกินหรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น โกศลเจ็ดสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สาว สาวเชียงใหม่ หรือสาวสันทรายเอ่ย สีสดมากเลยนะคะ สวยมาก สามารถที่จะตัดยอดชำได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นสวนเดิมเดิมเก่าๆก็คือฤาษีผสมก็ตายหมดนะคะ จะเหลือต้น ทองนพเก้าหรือว่าทองนพกุลหรือว่าชะแมบทองนะคะ แต่ใบไม่เคยสวยเลยนะคะ จะมีตัวแมลงกินใบอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มันสำปะหลัง ห้านาทีที่เป็นพันสายเพชรน้ำผึ้งนะคะ ก็อยู่นี่กอหนึ่งนะคะที่ขุดไปไม่หมด ก็พอดีเลยให้เขาแตกขึ้นมาใหม่เดี๋ยวค่อยขยายทีหลังนะคะ นี่อันนี้เป็นไผ่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไผ่อะไรนะคะ นี่เขากำลังมีหน่อขึ้นมา ต้นเขาจะเป็นลายๆแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักก็ช่วยบอกด้วยนะคะนี่ค่ะ ลำต้นเขาจะลายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะลายเป็นสีออกทองๆนะคะถ้าเป็นกลางแดดแจ้งๆกลางวันนะคะจะเห็นว่าเขาเป็นลายออก สีทองส้มๆกับเขียวสลับกันนะคะ เขาจะเป็นลวดลายของเขาเองนะคะ อันนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาบอกว่า มีคน ที่ ปราจีนบุรีนะคะเขามาเยี่ยมแล้วเขาก็เอามาฝาก แต่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเขาไม่มีที่แล้วก็เป็นไผ่ที่แปลกเขาก็เลยให้บาลังพยอมมาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้หน่อหน่อหนึ่งแล้วนะคะอันนี้หน่อหน่อหน่อแรกอันนี้หน่อที่สองอันนี้เป็นอันนี้เป็นลำต้นเก่าเขาและอันนี้ก็แตกแขนงมานะคะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะต้นเขาจะลายเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไว้โชว์ต้น หรือว่าเขากินหน่อได้หรือเปล่านะคะถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมันห้านาทีปกติทั่วไปนะคะเนื้อก็จะฟูๆนะคะ เนื้อจะเป็นสีขาว ส่วนตรงนี้ก็จะต้นเป็นต้นปาล์มนะคะปาล์มค็อกเทลนะคะก็ได้แค่สองต้นนะคะ มีมาสี่ต้น ตายไปต้นอีกต้นหนึ่งก็ยังอยู่ในกระถางอยู่เลยนะคะยังไม่ได้ลงดินเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คงจะ เบาบางลงไปสำหรับงานนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่งานปลูกผักกินเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็ฉีด น้ำส้มกับ เหล้าขาวนะคะฉีด ยุงเรียกว่ายุงหายเงียบไปเลยนะคะปกติถ้าบาลังพยอมเดินในเวลานี้นะคะ จะ ตอมเต็มหน้าเลยนะคะกัดแขนเต็มเลยนะคะนี่ไม่มีมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเข็มขาวเข็มหอมนะคะ ก็มีอยู่หน้าบ้าน อยู่ต้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นพุ่มใหญ่คอยตัดแต่งอยู่ตลอดนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งเนาะ อากาศสดชื่น ลมเริ่มพัดโชยๆมาแบบนี้ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นของพุทธร้อยมาลัยนะคะ สามารถเก็บดอก ไปร้อยมาลัยสวยๆได้นะคะ ดอกเขาจะเป็นอย่างแบบนี้อยู่ตลอดนะคะ ไม่บานนะคะ เราก็จะเก็บ ดอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บแบบนี้แล้วก็เอามาร้อยนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะสำหรับที่บ้านไร่วังพยอม ป่ารกๆ บางคนก็บอกว่าน่ากลัว บางคนก็บอกว่าร่มรื่นดี เวลาเราเดินเข้ามาก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์นะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าบ้านก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์เข้ามานะคะ นี่เจ้าเลอะเทอะ บริการหน้าแหลมนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมาเดินชมป่า มาเดินออกกำลังกายมาชมบรรยากาศที่สดชื่น ในยามเย็นๆนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวพักผ่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ